สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่แบ่งปันประสบการณ์ในชีวิตเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตกับพระเจ้านะคะ วันนี้ก็จะมีโอกาสมาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าชีวิตที่เดินตามแผนการของพระเจ้า และกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์นั้นส่งผลอะไรบ้างในชีวิตของเรานะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเราที่พระเจ้าทรงเรียกเรา และพระเจ้าทรงรับผิดชอบดูแลตลอดชีวิตของเราที่เดินกับพระองค์โดยการเชื่อฟังพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำในถ้อยคำทุกถ้อยคำที่จะเป็นที่หนุนจิตชูใจทุกคนที่ได้ฟัง และเป็นพระพร และก็เป็นบทเรียนหรือว่าเป็นคำหนุนน้ำใจในชีวิตของทุกๆคนที่เข้ามาชมนี้ขอพระเจ้าทรงนำพากลับมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็จำได้ว่าเมื่อเริ่มต้นมารับเชื่อในพระเยซูคริสต์ประโยคหนึ่งที่ประทับใจมากก็คือประโยคที่ว่า พระเจ้าทรงมีแผนการที่ประเสริฐยิ่งในชีวิตของท่าน และตอนนั้นดิฉันก็รับเอาเต็มๆเลยว่าพระเจ้ามีแผนการที่ประเสริฐดีเลิศสำหรับชีวิตของดิฉัน เพราะเมื่อดิฉันเดินออกจากแผนการของพ่อแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเดินเข้าสู่แผนการของพระเจ้า นะคะ การที่เราเข้าสู่แผนการของพระเจ้าและพระเจ้ามีแผนการในชีวิตของเราแล้วนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องวางแผนอะไรเราก็ต้องทำในส่วนของเราด้วยนะคะ ฉะนั้นในเวลานั้นเมื่อเริ่มต้นแผนการของพระเจ้าก็คือเริ่มต้นการเรียนพระวจนะของพระเจ้า จุดเริ่มต้นในการเข้าสู่แผนการของพระองค์ก็คือจุดเริ่มต้นเรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์และเป้าหมายในชีวิตของดิฉันอย่างหนึ่งในการเรียนพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่เพื่อจะไปสั่งสอนคนอื่นแต่จุดแรกเลยก็คือตั้งใจกับพระเจ้าว่า จะ กระทำตามพระวจนะของพระเจ้า นะคะนั่นคือเป้าหมายในชีวิตในการเรียนพระวจนะของพระเจ้าและก็ตั้งเป้าว่า สิ่งไหนที่ดิฉันทำไม่ได้ดิฉันจะไม่สอนคนอื่น หรือสิ่งไหนที่ดิฉันไม่ตัดสินใจทำดิฉันจะไม่สอนคนอื่นอย่างเด็ดขาดนะคะเพราะรู้สึกละอายใจตนเองนะคะฉะนั้นเมื่อเราเข้าสู่แผนการของพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีในชีวิตของดิฉันแล้วและไม่ใช่เฉพาะของดิฉันเท่านั้นนะคะจริงๆพระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับลูกของพระองค์ทุกๆคน และขอบคุณพระเจ้าที่ในที่สุดก็มาพบในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมเยเรมีนะคะเยเรมีบทที่ 9 ข้อที่ 11 ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า โอ้เป็นถ้อยคำที่หนุนน้ำใจและชูใจมาก แผนงานของพระเจ้าที่มีสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์นั้น ไม่ใช่ เพื่อ ทุกขภาพไม่ใช่เพื่อความทุกข์ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าที่จะให้ลูกของพระองค์ทุกข์แต่บางครั้งพระองค์ทรงอนุญาตบางครั้งก็เป็นเพราะเราดื้อหรือบางทีพระเจ้าก็ทรงประสงค์จะเอาอะไรบางอย่างออกจากชีวิตของเราบางทีเราก็ทุกข์นะทุกข์ที่จะยอมจ่ายราคาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปเพื่อจะได้รับสิ่งที่ดีมาจากพระเจ้า เพื่อสวัสดิภาพและเพื่ออนาคตและความหวัง โอ้โหแผนการของพระเจ้านั้นมีอนาคต และมีความหวัง ฉะนั้นจึงรู้สึก ไม่เสียใจที่ได้ตัดสินใจเดินเข้าสู่แผนการของพระเจ้านะคะสิ่งแรกก็คือเรียนพระวจนะของพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้าที่ดิฉันยึดในการตัดสินใจเข้าสู่แผนการของพระเจ้าและเรียนพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมมาระโกนะคะ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ดิฉันยึดไว้มั่นเลยนะวันที่ตัดสินใจ ยอมละบิดามารดา ยอมละครอบครัว ออกไปตามการทรงเรียกของพระองค์ มาระโกบทที่10ข้อ29 30ได้กล่าวไว้ว่า พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าผู้ใดได้สละบ้านหรือพี่น้องชายหญิงหรือบิดามารดาหรือลูกหรือไร่นาเพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐของเราในยุคนี้ผู้นั้นจะได้รับตอบแทนร้อยเท่าคือบ้านพี่น้องชายหญิงมารดาลูกและไร่นาทั้งจะถูกการข่มเหงด้วยและในยุคหน้าจะได้ชีวิตนิรันดร์นะคะ ฉะนั้นยึดพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ไว้อย่างมั่นเลย ว่าเชื่อว่าพระองค์จะทรงกระทำถ้าเราตัดสินใจ ฉะนั้นทางของพระเจ้าเป็นทางที่ต้องจ่ายราคา ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วจะได้รับตามที่พระองค์ทรงสัญญา เราต้องจ่ายราคาเมื่อเราจ่ายราคาแล้ว เรามีสิทธิ์ที่จะเคลมเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเรามีสิทธิ์ที่จะพูดกับพระองค์เจ้าได้ว่าเราได้ทำแล้วและขอพระองค์ทรงกระทำในส่วนของพระองค์นะคะฉะนั้นจุดแรกก็คือการเรียนพระวจนะของพระเจ้าและตั้งใจที่จะกระทำตาม และเมื่อเรียนพระวจนะของพระเจ้าแล้ว สิ่งต่อมาก็คือ เมื่อไม่เพียงแต่การเรียนพระวจนะของพระเจ้าไม่เพียงแต่เราจะเรียนรู้ข้อมูลความจริงเท่านั้นนะคะและเข้าใจความหมายเท่านั้นนะคะ แต่จุดสำคัญที่จะก้าวต่อไปก็คือ รู้ถึงพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้าในพระคำของพระองค์ ตอนนั้นๆสำหรับเราส่วนตัวนะคะ ฉะนั้นการรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตคริสเตียนดิฉันไม่ทราบว่าในยุคนี้คริสเตียนหรือลูกของพระเจ้าเห็นความสำคัญสิ่งเหล่านี้มากน้อยขนาดไหนแต่ประมาณ20กว่าปีเกือบ30ปีที่แล้วนะคะ ไม่ว่า เราจะทำอะไรหรือเพื่อนๆผู้รับใช้ด้วยกันหรือคริสเตียนที่เขารักพระเจ้าไม่ว่าเขาจะทำอะไรตัดสินใจอะไรเขาจะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงประสงค์ให้เขาทำให้เขาเป็นให้เขามีหรือเปล่า ถ้าไม่เขาก็จะไม่ทำนะเพราะน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นสำคัญมากปรากฏอยู่ในโรมบทที่12ใช่ไหมคะข้อ2ที่หลายคนอาจจะท่องจำได้ดีนะคะเพื่อความแม่นยำดิฉันจะอ่านดีกว่าจะไม่ท่องนะคะได้กล่าวไว้ว่า ในโรมบทที่12ข้อ2ได้กล่าวไว้ว่าอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม สำหรับหลายคนการแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้านั้นบางทีต้องอดอาหาร10วัน3วัน20วันอะไรก็แล้วแต่บางคนต้องไปภูเขาอธิษฐานบางคนต้องไปถึงเกาหลีนะไปอธิษฐานที่ภูเขาอธิษฐานเพื่อจะรับคำตอบ แต่สำหรับดิฉันก็ จำได้ว่าตั้งแต่เดินกับพระเจ้ามา ไม่ได้ซีเรียสมากเลยคือไม่ได้เคร่งเครียดในการที่จะแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะดิฉันมีคำตอบในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ก็คือว่า ในข้อที่2ได้กล่าวไว้ว่าก่อนที่เราจะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมนั้นได้กล่าวไว้ว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ อย่าลอกเลียนแบบคนในโลกนี้อย่าทำตามคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าอย่าตามสมัยแต่ตามพระเจ้าอย่าตามแฟชั่นแต่ตามพระเจ้า นะคะหรือเราเรียกภาษาใหม่ๆภาษาอังกฤษหน่อย in trend นะเราชอบ in trend เราต้องเป็นคน in trend เราต้อง in Jesus เราเพราะว่าเรา follow Jesus เราต้องตามพระองค์อย่างติดๆไม่ทำตามคนในโลกนี้นะคะฉะนั้นวันที่ดิฉันตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์สิ่งที่ทิ้งเลยก็คือ แต่ก่อนติดละครนะคะ ติดละครน้ำเน่ามากเลย สลัดทิ้งเลยค่ะไม่ปฏิเสธสิ่งต่อมาก็คือชอบฟังเพลงโลก แต่ก็ไม่ได้ไปฟังเพลงเกี่ยวกับรักๆใคร่ๆอกหักอะไรพวกนั้นนะคะแต่ชอบฟังเพลงเป็นคนชอบเพลงชอบดนตรี หลังจากนั้นก็จะเลิกเลย แล้วเมื่อเรียนรู้พระคำของพระเจ้าว่า พระเจ้าชอบอะไรพระเจ้าไม่ชอบอะไร พระเจ้าสั่งให้ทำอะไร พระเจ้าห้ามอะไร เราก็จะเรียนรู้ที่ตั้งใจที่จะปฏิบัติตามถ้อยคำของพระองค์ตัดสินใจเชื่อฟัง ฉะนั้นการไม่ทำตามอย่างคนในยุคนี้คนในโลกนี้เราต้องรับการเปลี่ยนแปลงนะต้องรับการเปลี่ยนแปลง เราเป็นใครไม่สำคัญนะคะดิฉันโตมาในครอบครัวคริสเตียนนะคะโตมากับโบสถ์ แต่เมื่อมา รู้จักกับพระเจ้าส่วนตัวมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเยซูคริสต์ ในชีวิตของดิฉันมีอะไรมากมายที่ต้องเปลี่ยนแปลง เดินกับพระเจ้ามา40กว่าปีแล้ว เมื่อย้อนกลับไปและดิฉันเขียน ทุกอย่างที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนดิฉันนะคะเยอะมากเลย มากกว่า40อย่างนะเป็นเรื่องหลักๆแต่เมื่อใช้เวลาติดสนิทกับพระเจ้าและก็อธิษฐานเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดว่าขอพระเจ้าค้นดูขอพระเจ้าตรวจสอบภายในนะคะว่ามีอะไรซ่อนอีกมีอะไรที่เรามองไม่เห็นตัวเองอีกมีนิสัยอะไรที่เป็นอุปสรรคในการเดินกับพระองค์ก็ตั้งใจที่จะเชื่อฟังแล้วก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงช่วยที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ยังมองเห็นนิสัยหลายอย่างของตัวเองที่ไม่ดีที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและรับการแก้ไขจากพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ถ้าพระเจ้าให้ดิฉันอยู่สมมติว่าอยู่เหมือนกับคนในพระคัมภีร์เดิมนะอายุยืนขนาดนั้น100 200 300 400 500 ปีดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่าดิฉันก็ยังเปลี่ยนไม่หมดเพราะว่ากว่าจะเปลี่ยนนิสัยเอาออกแต่ละอย่างมันใช้เวลามากหรือบางทีขณะที่เราเปลี่ยนแปลงได้เราเข้มแข็งในพระเจ้าเราก็คุมมันอยู่แต่พอเราอ่อนแอเราห่างจากพระเจ้านิสัยนะมันก็ขึ้นมาใหม่อีกมันไม่ได้ตายไปจากเราเพราะมันยังอยู่ในตัวเรา ฉะนั้นเป็นสิ่งที่ ไม่ได้ง่ายเลยในการใช้ชีวิตที่จะดำเนิน ตามแผนการของพระเจ้าและเรียนรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ฉะนั้นการเรียนรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือเรียนรู้พระวจนะของพระองค์ และก็ตัดสินใจที่จะไม่เดินตามเอาอย่างคนในโลกนี้ คนที่เดินกับพระเยซูคริสต์จะไม่ใช้คำพูดนี้ว่าใครๆเขาก็ทำกัน คนที่เดินกับพระเยซูคริสต์จะบอกว่า ใครๆเขาทำกันก็ช่างเขา แต่เราจะทำตามที่พระเจ้าทรงสอนหรือพระคัมภีร์ทรงสอนไว้ และนั่นแหละ คือการที่เราเดินอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือ พระคัมภีร์ไงคะ ฉะนั้นเมื่อเราตัดสินใจเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า ประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้า ดำเนินชีวิตโดยใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นบรรทัดฐานแน่นอนนั่นแหละ เป็นการเดินในน้ำพระทัยของพระองค์ เราไม่ต้องไปแสวงหา เราไม่ต้องไปอดอาหาร ดิฉันไม่ได้ต่อต้านการอดอาหาร เพราะหลายครั้งดิฉันก็อดนะคะ แต่ จะไม่เคยที่จะแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าต้องอดอาหาร เพราะเราเดินอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์อยู่แล้ว เพราะว่าเราทำตามพระวจนะของพระองค์อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปแสวงหาพระองค์ ไม่ต้องไปแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ ถ้าเราเรียนรู้จักพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้น เราจะรู้ใจพระเจ้า เราจะรู้ใจพระเจ้า ว่าพระเจ้าชอบอะไร พระเจ้าไม่ชอบอะไร และเราเรียนรู้ที่จะทำตาม นั่นคือการดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ทำตามพระทัยของพระองค์ ฉะนั้นคนที่ดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระเจ้า จะระมัดระวังในการใช้ชีวิตมาก จะไม่ปล่อยนะ จะไม่ปล่อยตัว และการใช้ชีวิตย่อมมีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ไม่ได้ปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วแต่พระเจ้า แล้วแต่พระเจ้า ไม่ใช่ อะไรจะเข้ามา อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ไม่ใช่นะคะ แล้วแต่พระเจ้าไม่ใช่ อะไรจะเกิดให้มันเกิด ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า สิ่งที่จะเกิด เราไม่อนุญาต เราปฏิเสธ เราไม่ให้มันเกิดขึ้น เราปกป้องตัวเราเอง เราจะไม่รับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเรา เราจะอธิษฐานขอการปกป้องการคุ้มครองจากพระองค์ เรามีเป้าหมายอย่างชัดเจนในการใช้ชีวิตในโลกนี้ ไม่ได้ปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆ เป็นวันๆเสียเวลาเปล่านะคะ มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ เหมือนที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วว่าเป้าหมายของดิฉันคือรับใช้พระเจ้าตามของประทานที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้ และเมื่อเรารับใช้พระเจ้าตามของประทาน ก็ไม่ได้หมายความว่าทำมันอยู่อย่างนั้นเรื่อยไปโดยไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องพัฒนา ไม่ต้องปรับปรุง ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง หลายคนคิดอย่างนั้นว่าแล้วแต่พระเจ้าคือโดยที่ตัวเองไม่ต้องทำอะไร เราต้องเป็นคนที่เรียนรู้ศึกษาพัฒนาเพิ่มเติมความรู้ศึกษาสิ่งใหม่ๆให้ทันกับโลกอยู่เสมอเราจะไม่เป็นคนที่รับใช้พระเจ้าถ้าเป็นคนสูงอายุก็ไม่ใช่ แก่แล้วแก่เลยแต่เราจะเป็นคนที่สูงวัยที่มีคุณภาพนะคะ ฉะนั้นเรารับผิดชอบสิ่งที่พระองค์ได้ทรงมอบหมายให้เราทำและมีเป้าหมายกับมันอย่างชัดเจน และก็ไม่เพียงแต่มีเป้าหมายกับมันอย่างชัดเจนเราก็รับใช้พระเจ้าตามของประทานและขอพระเจ้าที่จะให้มีสติปัญญาที่จะใช้ของประทานนั้นให้เกิดผลมากเท่าที่จะมากได้ตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะพระประสงค์ของพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราเกิดผลนะคะชีวิตคริสเตียนต้องเกิดผลนั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้า ในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อ16ใช่ไหมคะพระเจ้าทรงเลือกเราเพื่อจะให้เราเกิดผลและให้ผลอยู่ด้วยผลคงอยู่ด้วยบางคนดูเหมือนเกิดผลแต่มันหวือหวาฟู่ฟ้าพอเวลาผ่านไปไม่นานผลมันก็หายไปหมดชีวิตที่ติดตามพระเจ้าก็เหมือนกันพอใหม่ๆอะไรก็เปลี่ยนแปลงอะไรดูดีไปหมดพอเดินกับพระเจ้าไปนานๆกลับเข้าอีหลอบเดิมเป็นเหมือนเดิมนั่นก็คือผลไม่ถาวรนะนั้นน้ำพระทัยของพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราเกิดผล และก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือใช้ชีวิตอยู่ในการทรงเจิมของพระเจ้าเสมอเสมอนั้นสำคัญมากถ้าดิฉันบอกกับพระเจ้าเสมอว่าถ้าพระเจ้าไม่ทรงเจิมดิฉันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าดิฉันจะวางมือทันที วางมือทันทีเพราะว่าการรับใช้พระเจ้าด้วยสติปัญญาด้วยกำลังและความสามารถของเราไม่มีประโยชน์ค่ะเราต้องรับใช้ด้วยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะฉะนั้นมันจะเกิดผลทั้งตัวเราเองและในงานที่เรารับใช้อยู่ด้วยนะคะ นั่นเป็นสิ่งที่ เมื่อเรามอบชีวิตของเราให้อยู่ในแผนการของพระเจ้าเราก็ต้องเรียนรู้จักน้ำพระทัยพระเจ้าและทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ และใช้ชีวิต ในปัจจุบัน ไม่ว่าเราจับงานอะไรทำอะไรทำอย่างเต็มกำลังความสามารถของเรามีเป้าหมายกับมันและพัฒนาของประทานความสามารถที่มีอยู่ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ และเมื่อพูดถึงเรื่องพระพรไม่ต้องพูดถึงพระพรสำหรับดิฉันเป็นของแถมนะคะ ของแถมมามากมาย ของแถมมามากมายคือดิฉันไม่ได้อวดตัวนะคะแต่อยากจะได้กล่าวตรงนี้เลยว่าคือ ตั้งแต่รับเชื่อพระเจ้ามาและเดินกับพระองค์อย่างจริงจัง ไม่ค่อยจะขออะไรในโลกนี้เลยที่จำเท่าที่จำได้แทบจะไม่ขออะไรเลย ของในโลกนี้ แต่ พระเจ้าทรงประทานให้ทุกอย่าง ทุกอย่าง เกินความต้องการและมีเพียงพอที่ในการรับใช้พระองค์ และมีเพียงพอที่จะแจกจ่ายให้คนอื่นอีกด้วยนั่นคือพระพรของพระเจ้าในชีวิตการรับใช้พระเจ้าที่อยู่ในแผนการของพระองค์เดินตามน้ำพระทัยของพระองค์ และพระเจ้ารับผิดชอบชีวิตเรา รับผิดชอบงานที่เราทำอยู่ ขอบพระคุณพระองค์นี่คือชีวิตที่เดินกับพระเจ้าตามแผนการของพระเจ้า และอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ อยากหนุนใจทุกคนนะคะว่าชีวิตที่เดินกับพระเจ้าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากทุกด้านค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะคะ